ต่อไปจะเป็นข้อสอบ o-net เรื่องอัตราส่วนตรีโกณมิตินะคะ ต่อด้วยข้อ 8 นะคะกำหนดให้ ABC เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีมุม C เท่ากับมุม 90 นักเรียนก็มาวาดรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะเขาบอกให้มีมุม C เป็นมุม 90 เธอก็ใส่ตรงนี้มุม C ตรงนี้ใส่ A แล้วก็ใส่ B นะคะ ต่อไปโจทย์ให้ BC เท่ากับ 10 รูท 3เพราะฉะนั้นฝั่งนี้ใส่ BC เท่ากับ 10 รูท 3และ AB เท่ากับ 20 หน่วย AB คือด้านตรงข้ามมุมฉากยาว 20 หน่วย อันนี้เป็นความยาวด้านที่โจทย์ให้มา 2 ด้านของสามเหลี่ยมรูปใหญ่นะคะเขาบอกว่าถ้าลากเส้นตรงจากจุด C ตรงนี้นะคะ ลากไปตั้งฉากกับ AB เนี่ยนะคะลากไปตั้งฉากเป็นลักษณะนี้ลากไปตั้งฉากก็คือทำมุม 90 นะที่จุด D นะคะ โจทย์ให้หาความยาวของด้าน CD นะคะก่อนอื่นนะคะนักเรียนหาความยาวของด้าน AB ก่อนนะคะความยาวของด้านที่เหลือของสามเหลี่ยมรูปใหญ่นี้ยาวเท่าไหร่ ก็จะเป็น AC กำลังสองเท่ากับด้านที่ยาวที่สุดของสามเหลี่ยมมุมฉากก็คือ 20 นะคะก็คือ AB ยกกำลังสอง 20 ยกสองลบอีกด้านหนึ่งที่เหลือคือด้าน BC ยกกำลังสองซึ่งยาว 10 รูท 3นะคะ BC กำลังสองนะคะเป็น 10 รูท 3 ยกกำลังสอง ต่อไป BC ใส่เครื่องหมายรากที่สองของตรงนี้ 20 ยกกำลังสองได้ 400 นะคะ 10 รูท 3 ยกกำลังสองก็จะเป็นลักษณะนะคะเลขยกกำลังนะคะ A คูณ B วงเล็บยกกำลัง n นะคะ A กำลัง n B กำลัง n ก็ต่างคนต่างยกก็จะได้ว่าก็คือมันมีสองฐานนะคะฐาน A กับฐาน B ยก n ก็จะได้ว่าฐาน A ก็ยก n ฐาน B ก็ยก n อันนี้ก็ฐาน 10 10 ก็ยกกำลังสอง 10 ยกกำลังสองก็ได้ 100 รากที่2ของ 3 ยกกำลังสองก็ได้ 3 นะคะ100คูณ3ได้ 300 อันนี้ได้ 400 ใช่ไหมคะ400ลบ300 ก็จะเหลือ 100 นะคะเพราะฉะนั้น AC เท่ากับรากที่2ของ 100 นะคะก็มาจัดรูปนะคะถอดรากที่2ของ 100 ก็คือจัดรูปนี้นะคะรากที่2ของ 10 ยกกำลังสองนะคะตอบ AC คือ 10นักเรียนก็เอา 10 ไปใส่ตรงนี้ใส่ไปในรูป 10 นะคะต่อไปโจทย์ให้หาความยาวของด้าน CD นะคะเราจะใช้เรื่องสามเหลี่ยมคล้ายนะคะการเข้าอัตราส่วนของสามเหลี่ยมคล้ายแบบคนละรูปทีนี้ดูก่อนว่ามันคล้ายกันยังไงนะคะนักเรียนดูสามเหลี่ยมรูปใหญ่นะคะสามเหลี่ยมรูปใหญ่ นะคะสามเหลี่ยม ABC นะครูใส่สัญลักษณ์ลงไปตรงนี้ 90 นะคะ ตรงนี้ 90 ตรงนี้ใส่กากบาทตรงนี้ใส่วงกลมคือมุมที่จุด A นะคะเป็นมุมของสามเหลี่ยมรูปใหญ่รูปนี้นะคะต่อไปมาดูสามเหลี่ยม รูปนี้นะคะนักเรียนก็จะเห็นว่าสามเหลี่ยมรูปเล็กด้านล่างเนี่ยก็จะมีมุมนี้นะคะมุมที่เป็นวงกลมนี้จะเป็นมุมที่อยู่สามเหลี่ยมรูปนี้กับสามเหลี่ยมรูปใหญ่ นี้ด้วยเราเรียกสามเหลี่ยมตรงนี้เรียกมุมตรงนี้เป็นมุมร่วมต่อไป สามเหลี่ยมรูปใหญ่ตรงนี้เป็นมุมเท่าไหร่คะ90สามเหลี่ยมนี้ตรงนี้เป็นมุม90ดังนั้นเราจะได้ว่านะคะ มุมนี้จะเท่ากับมุมนี้ด้วยนะเพราะว่าอะไรคะเพราะว่า อันนี้สามเหลี่ยมรูปใหญ่ตรงนี้90นะตรงนี้เท่ากันดังนั้นมุมที่เหลือคือมุมกากบาทนะคะรูปเล็กนะคะตรงนี้90นะตรงนี้เป็นมุมร่วมของสามเหลี่ยมรูปใหญ่กับสามเหลี่ยมรูปนี้เพราะฉะนั้นก็จะเหลือมุมนี้เท่ากันเพราะฉะนั้นสามเหลี่ยมรูปใหญ่ก็คือสามเหลี่ยม ACB สามเหลี่ยม ABC จะเป็นสามเหลี่ยมที่คล้ายกับสามเหลี่ยมรูปเล็กนี้คือสามเหลี่ยม ADC ADC เป็นสามเหลี่ยมคล้ายนะคะที่มีมุมเท่ากัน3คู่ เมื่อนำความยาวด้านของอัตราส่วนมาเข้ากันแบบคนละรูปนะคะตามนี้นะคะ ครูจะเอาสิ่งที่โจทย์ให้หาก่อนมาเข้าก็คือด้าน C อะไรคะด้าน CD ของสามเหลี่ยมรูปเล็กเธอก็ไปดูว่ามันตรงข้ามมุมอะไรนะคะมันตรงข้ามมุมที่เป็นวงกลมนี้เพราะฉะนั้นเราเลยก็ไปดูว่าสามเหลี่ยมรูปใหญ่ ด้านไหนที่อยู่ตรงข้ามมุมวงกลมนี้ก็จะเป็นด้าน B อะไรคะด้าน BC อยู่ตรงข้ามมุมนี้เพราะฉะนั้นก็จับ CD CD คือสามเหลี่ยมด้านนี้ของสามเหลี่ยมรูปเล็ก ซึ่งโจทย์ให้หาเข้าอัตราส่วนกับ BC ซึ่ง BC คือ 10 รูทเลยคะ10 รูท 3นะคะคู่ที่1ต่อไป อัตราส่วนคู่ที่2นะเข้าอัตราส่วนคู่ที่2นั่นเองก็มาดูสามเหลี่ยมรูปเล็กตรงไหนที่เราทราบ A อะไรคะเอาความยาวด้านที่เราทราบคือด้าน AC ที่เราหาเมื่อกี้นี้จากตรงนี้นะคะ AC ตรงข้ามมุมอะไรของสามเหลี่ยมรูปเล็กตรงข้ามมุมฉาก นะคะก็จะเป็น AC เท่ากับ10เสร็จแล้วเป็นเข้าอัตราส่วนกับสามเหลี่ยมรูปใหญ่ตรงไหนที่เป็นมุมฉากก็คือมุมนี้เป็นมุมฉากเพราะฉะนั้นด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากยาวเท่าไหร่คะของสามเหลี่ยมใหญ่ยาว20ก็จะเป็น10ต่อ20อันนี้คือการเข้าอัตราส่วนแบบคนละรูปแต่เลือกความยาวด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมที่เท่ากันนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็ย้ายเลยขึ้นไปเข้าอัตราส่วนได้ปุ๊บ ย้าย 10 รูท 3หารอยู่ย้ายขึ้นไปคูณฝั่งนี้จะเป็น CD เท่ากับอันนี้ก็ยกมานะคะ10ส่วน20คูณด้วย10รูท3ตัดกันได้ไหม10 1 12 2 1 2 5เพราะฉะนั้น CD จะยาวเท่ากับ5รูท3นะรูท3จะมีค่าประมาณ 1.732 ถ้าเรียนต้องการหาค่าต่อก็เอา5ไปคูณ 1.732 นะคะ ต่อไปข้อ 9 ข้อ 9กำหนดให้ ABC เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากอันนี้คือสัญลักษณ์สามเหลี่ยมมุมฉากนะคะที่มีมุม C เป็นมุม 90 หรือมุมฉากเมื่อเรียนก็วาดรูปขึ้นมาคร่าวๆอย่างนี้นะคะแล้วก็ C ตรงนี้เป็นมุม 90 ใส่ A ใส่ B เข้าไปนะคะโจทย์บอกอะไรมาบอกพื้นที่นะคะพื้นที่ของสามเหลี่ยมรูปนี้หาได้จากเศษ1ส่วน2คูณฐานก็คือ A อะไรคะ AC สูงก็คือ BC เป็นฐานได้เป็นสูงได้เพราะมันทำไมกันแล้วมันตั้งฉากกันแล้วนะจะมีพื้นที่เท่ากับ15ตารางหน่วยนะคะตารางหน่วย แล้วก็บอกอะไรมาอีกบอกถ้าไซน์มุม B เท่ากับ3ไซน์มุม A แล้วจงหา AB หาอันนี้นะคะ หาด้านตรงข้ามมุมฉากนะคะ ก่อนอื่นนักเรียนจะหาด้านตรงข้ามมุมฉากได้นักเรียนต้องหาอะไรคะหา AC กับหา BC ให้ได้ก่อนจากสิ่งที่โจทย์ให้มาคุณจะยกตรงนี้มาหาก่อนนะคะ ไซน์ B เท่ากับ3ไซน์ A นะคะไซน์มุม B นั่นเลยก็จี้ที่มุม B ไซน์มุม B ก็คือด้านตรงข้ามมุม B ก็คือด้าน A อะไรคะ ด้าน AC หารด้วยด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือด้าน A อะไรคะด้าน AB นะคะอัตราส่วนมาต่อไปเท่ากับ3ไซน์ A ไซน์ A นั่นเลยก็จี้ที่มุม A ไซน์ A ก็คือตรงข้ามมุม A ตรงข้ามมุม A ก็คือ B อะไรคะ BC หารด้วยด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือ A อะไรคะ AB นะคะแทนค่าลักษณะนี้ต่อไปคุณจะย้ายอะไรขึ้นมา ย้าย BC ขึ้นมาฝั่งนี้ขึ้นมาคูณนะให้อยู่ในรูปของ AC AC เท่ากับอันนี้ก็ยกมานะคะรูปนี้ยกมาเป็น3อย่างนี้ 3BC หารด้วย AB แล้วก็ย้าย AB ตรงนี้หารอยู่ย้ายขึ้นมาคูณฝั่งนี้ มันก็จะได้ว่า <coughs> AC เท่ากับนะคะ3 3เลยคะ BC เพราะว่า AB ตัด AB หมดไปก็จะเหลือ AC เท่ากับ 3 BC นะคะตรงนี้พักไว้ก่อนนะคะเพราะตรงนี้มันก็ติด2ตัวแปรนะ AC จะอยู่รูปของ 3BC เอาก้อนที่2มาหาต่อคือมีพื้นที่เท่ากับ15ตารางหน่วยนะคะพื้นที่ของสามเหลี่ยม ABC หาได้จากสูตรเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงนะคะทราบอะไรทราบพื้นที่ของสามเหลี่ยมลูกนี้ฝั่งนี้ก็แทนด้วย15เห็นไหมคะโจทย์ให้บอก15เท่ากับเศษ1ส่วน2คูณ AC นะคะ AC เป็นฐานตั้งฉากกับส่วนสูงได้เลยก็คือคูณด้วย BC ต่อไปคุณจะเอานะคะ ตรงนี้มันติดสองตัวแปรครูจะแทน AC ให้อยู่รูปของ BC นะคะ AC คืออะไรนะคะตรงนี้นะคะ AC เท่ากับ 3BC นี่นะยกมาแทน AC เท่ากับ 3BC คูณด้วย BC นะคะมันก็จะตัวแปร AC ก็จะหายไป 3BC คูณ 3BC เป็น 3BC กำลังสองใช่ไหมคะต่อไปย้าย2หารอยู่ย้ายขึ้นมาคูณกับ15 15คูณ2ได้30นะคะฝั่งนี้จะเป็น 3BC กำลังสองต่อไปย้าย3 3คูณย้ายมาทำไมคะย้ายมาหารฝั่งนี้ก็จะเป็น BC กำลังสองเอา3ไปหาร10ได้เท่าไหร่คะเอาโทษเอา3ไปหาร30 3 1นะคะ3 0เพราะฉะนั้นก็จะได้เท่าไหร่คะ10เพราะฉะนั้น BC กำลังสองเท่ากับ10 BC เท่ากับเท่าไหร่คะ BC ก็เท่ากับรากที่2ของ10นะคะเสร็จแล้วให้นักเรียนเอาค่า BC ที่ BC เท่ากับรูท10ไปแทนตรงนี้นะคะมันก็จะได้อะไรคะ AC เท่ากับ 3BC แทน BC ด้วยอะไรคะแทน BC ด้วยรูท10ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น AC จะเท่ากับ3อะไรคะ3รูท10พักไว้ก่อนนะคะนักเรียนมาใส่ในรูปก็ได้ AC จะเท่ากับ3รูท10ใส่ในรูปนะคะ ต่อไปเราก็มาหา BC เราทราบแล้วเนาะลืม BC คือเท่าไหร่คะ BC คือรูท10ตรงนี้คือรูท10นะคะใส่ลงไปในรูป นักเรียนก็มาหาอะไรได้ทีเนี้ย หา AB AB คือด้านตรงข้ามมุมฉากก็จะหาอะไรคะ AB กำลังสองเท่ากับ AC กำลังสองบวก BC กำลังสองนะ B AC AC เฉยๆก็คืออะไรคะใส่รากที่ไหนเข้าไปใส่รากที่2เข้าไปนะรากที่2ของ AC กำลังสองบวก BC กำลังสองแทน AC ด้วยเท่าไหร่แทน AC ด้วย3รูท10ยกกำลังสองบวก BC คือเท่าไหร่คะ BC คือรูท10ยกกำลังสอง ก็จะเป็นกฎของเลขยกกำลัง ข้อไหนคะมี A คูณ B ยกกำลัง n ก็จะได้ว่า A ก็ n B ก็ n เปิดวงเล็บออกนะคะ ก็จะได้ว่า3ก็ยก2ได้9รากที่2ของ10ยกกำลังสองก็ได้10นะคะบวกรากที่2ของ10ยก2ก็ได้10นะคะ9คูณ10ได้90บวก10 90บวก10ได้รากที่2ของอะไรคะของ100นะคะก็ถอดรากที่2ของ100ก็คือจับให้มายกกำลังสองจากรูปนี้นะคะตอบ AB เท่ากับ10นะคะก็หาคำตอบได้แล้ว AB เท่ากับ10นะ10หน่วยต่อไปข้อ10 กำหนดให้สามเหลี่ยมมุมฉาก ABC มีมุม B เท่ากับ 90 สรุปแล้วนักเรียนก็มาวาดรูปอะไรคะวาดรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก มุม B เท่ากับ 90 ก็ใส่ B เข้าไป แล้วก็ใส่อะไรคะ ใส่ A ใส่ C เข้าไปอย่างนี้นะคะ โจทย์ให้อะไรมาอีก โจทย์ให้ cos A เท่ากับ 12 ส่วน 5 นะคะ ให้เป็นตัวเลขมา เป็นอัตราส่วนมา แต่นักเรียนทราบว่าอะไรคะ cos A เท่ากับ 1 ส่วน tan A ก็คือมันเป็นส่วนกลับของกันและกันนะคะ ดังนั้นถ้า cos A เท่ากับ 12 ส่วน 5 นะคะ มันก็จะเป็นนะคะ มันจะเป็นส่วนกลับของ tan A ใช่ไหมคะ tan A คือเท่าไหร่ tan A จะเป็นด้านตรงข้ามมุม A หารด้วยด้านประชิดมุม A เพราะฉะนั้น cos A จะต้องเป็นส่วนกลับก็คือ เอาด้านประชิดขึ้นไปข้างบน เอาด้านตรงข้ามลงมาข้างล่าง เพราะฉะนั้นจะได้ว่า cos ของมุม A จะเท่ากับเท่าไหร่คะ12 ส่วน 5 โจทย์ให้มานะคะ นักเรียนก็ใส่ลงไปเลยว่าทำไมคะ 12 ต้องเป็นด้านประอะไรคะ 12 จะต้องเป็นด้านประชิด 5 จะต้องเป็นด้านตรงข้ามมุมฉาก เพราะมันจะเป็นส่วนกลับของ tan A tan A ก็คือข้ามหารด้วยชิด พอมาเป็นส่วนกลับมันเป็นชิดอะไรคะ ชิดข้าม เอาตัวเลขนี้ไปใส่ในรูปนะคะ cos A ก็คือดูที่มุม A เป็นหลักนะคะ cos 12 เป็นประชิด แสดงว่าใส่ตรงด้าน A เลยค่ะ 12 ใส่ตรงด้าน AB 5 เป็นด้านตรงข้ามมุมนะคะ ตรงนี้ใส่ 5 นะคะ เสร็จแล้วเรียนหาอะไรเพิ่ม หา AC เพิ่ม ทฤษฎีบทพิทาโกรัสจะได้ว่า AC กำลังสองเท่ากับ 12 ยกกำลังสองบวกด้วย 5 ยกกำลังสองใช่ไหมคะ 12 ยกกำลังสองได้ 144 5 ยกกำลังสองได้ 25 อันนี้คือเป็นอยู่รูปของ AC กำลังสอง ถ้า AC ธรรมดาก็คือใส่เครื่องหมายรากที่ไหนคะ ใส่เครื่องหมายรากที่สองก็คือต้องถอดรากของผลบวกข้างในนี้ 12 ยกสองได้ 114 5 ยกสองได้ 25 114 บวก 25 ได้ 169 แล้วก็มาจัดรูปนะคะ 169 คือรากที่ 2 ของ 13 ยกกำลังสอง ดังนั้นหรือถอดรากที่ 2 ของ 169 นั่นเอง เพราะฉะนั้น AC คือ 10 เท่าไหร่คะ 13 ทีนี้สามเหลี่ยมลูกนี้นักเรียนทราบครบทุก 3 ด้าน โจทย์ให้หาอะไรคะ โจทย์ให้หา 10 โคเซก A บวก 12 เซก A แต่นักเรียนทราบว่าโคเซกคืออะไรคะ โคเซกคือส่วนกลับของ 1 ส่วนไซน์นะคะ 1 ส่วนไซน์ไซน์เท่าไหร่ 1 ส่วนไซน์ใช่ไหมคะไซน์ A คือนี่ A นะคะไซน์คือตรงข้าม ตรงข้ามคือ 5 หารด้วยด้านตรงข้ามมุมฉาก เพราะฉะนั้นไซน์ A คือ 5 ส่วน 13 นักเรียนก็กลับเศษเป็นส่วน เพราะมัน 1 หารด้วย 5 1 หารด้วย5ส่วน13ใช่ไหมคะตัวหารคือ5ส่วน13เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนะคะก็จะเป็นเท่าไหร่คะส่วน13ก็จะกลายมาเป็นเศษ13ส่วน5เพราะฉะนั้นเราก็จะทราบค่าอะไรคะโคเซก A คือ13ส่วน5ต่อไปเซก A เซก A ก็คือส่วนกลับของ1ส่วน cos นะ cos A cos A คืออะไรจี้ที่มุม A cos คือประชิดยาง12นะคะ1ส่วนนะคะ1ส่วน12ด้านตรงข้ามมุมฉากยาว13นะคะ cos A ก็คือ cos A เท่ากับ12ส่วน13แต่เป็น1ส่วน12ส่วน13ก็เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณตัวหารคือก้อนนี้นะคะ ตัวหารคือก้อนนี้ก็กลับเศษเป็นส่วนก็จะเป็น13ส่วน12ตรงนี้คือค่าเศษ A เสร็จแล้วเราก็มาแทนสิ่งที่โจทย์ให้หาคืออะไรคะโจทย์ให้หา10โคเซก A บวก12เซก A ตั้งไว้อย่างนี้10ยกมา เซก A คืออะไรเซก A ก็คือเท่าไหร่คะ13ส่วนเท่าไหร่ โคเซกโทษที10โคเซก A นะคะโคเซก A ก็คือเท่าไหร่คะ13ส่วนเท่าไหร่13ส่วน5ตรงนี้นะคะ10คูณด้วย13ส่วน5บวกด้วย12เซกนะเซก A คืออะไรเซก A ก็คือที่หาไว้คือ13ส่วน12มันก็จะคูณด้วย13ส่วน12อ้าวตัดได้ไหม5 1 5 2 2คูณ13ได้26อันนี้12ตัด12เหลือเท่าไหร่คะเหลือ13เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ26บวก13ได้39นะคะเพราะฉะนั้น นะคะ คาบต่อไปชั่วโมงต่อไปนะคะหรือคลิปต่อไปคุณก็มาต่อเรื่องอัตราส่วนตรีโกณมิติในข้อ11ต่อไปสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้นะคะ